สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เดินทางกันมาเป็นขโยง
มาที่ห้วยทับทันอีกครั้ง
เรียกว่างั้น
มาเป็นขโยง
หนึ่ง
จน
มาหาปู่เทพ
มีหลาย ๆ คนเพ่นหนีไปหลายท่านแล้วนะ
ลมหนาวห้วยทับทัน เออ
<laughs> เอาแต่วันนี้เรามาตามหาอาจารย์กานะครับหรือว่าปู่เทพนะครับที่
หรือปู่เทพ
กรุงเทพ
สำนักของปู่เทพสำนักอะไรนะ ผมจำไม่ได้
ทิพย์สถานปู่เทพ
ทิพย์สถานปู่เทพนะครับวันนี้
ห่วย
ที่อยู่ข้างหลังก็คือองค์ปู่
องค์ดำแสนสิริจันทราครับ
องค์องค์ดำ แสนสิริจันทราแล้วที่บนอ่ะศาลากระท่อม
อืม
ก็คือประดิษฐานดวงวิญญาณนาคราชทั้งสี่ตระกูล
อืม
นำโดยท้าววิรูปักโขผู้ผู้ที่เป็นเทพารักษ์
ครับ
ที่เป็นภูมิ
ครับ
ครับ งวดสุดท้าย
ที่ผมมา
ครับมันมันมันลดแค่แต้มเดียว
กดไลค์กดแชร์เพจ
ลดแต้มเดียวผมจำ
อืม
ครับ
ได้อยู่
โอ้กำลังนะครับ
แล้วก็มางวดสุดท้ายอีกก็ลดอีกแต้มหนึ่งอีกแปดเก้า
โอ้ อ่า
แปดหกมันก็ออกเจ็ดเก้า
เพชรนั่งเลยเพชรนั่งมา
อ่า
แป๊บแป๊บเดียว
อ่า
แต่ว่าแต่ว่ามื้อนี้พี่น้องมาติดตามปู่เทพ
จะกระจกเด้ข้างหลัง อย่าอย่าอย่า
เป็นครั้งแรกเลยที่ปู่สิจับปิงปองให้พี่น้อง
อย่า
อืม
YouTube
วันนี้จะจับปิงปองให้
อืม
ครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวใจหลักของทิพย์สถานปู่เทพ
อืม
ปู่เทพเคยล่วงไหปลดหนี้ให้แต่เข้าเจ้าเลขเล่าพัฒนา
ครับ
พลาดหน่อยเลยครับ พลาดน้อยมาก
อืม
แต่คราวนี้จะขออนุญาตขอเป็นหวยใหญ่เลย
จะขอเป็น
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทย
ไปยกมาได้ไหมเดี๋ยวผม
รัฐบาลไทย
ครับ
ไปยก
หนึ่งกุมภาหกแปด
ยกได้ไหม
เพราะว่าเพิ่นต้องย่างไปย่างไป
ยกได้
ยางไปจกตรงนั้นเลย
ตรงนั้นเลยจกเลยเนาะ
ครับ
แต่ก่อนที่ปู่เทพจะไปจุดปู่เทพต้องจุดธูปบอกกล่าวท่าน
แมน
บอก
ก่อนเนาะ
ใช่
หลังจากที่บอกกล่าวท่านแล้วปู่เทพก็จะจับปิงปองอ่ะให้ปู่เทพดำเนินพิธีกันต่อไปเลยครับไป
แมน ครับสาธุครับ
สถานที่นี้เลยครับผม
นะเราตามไปดูกัน
ตามกันเลยไปเลยครับ
ตามไปดู
ไห
ไหทองคำ
ให้ปลดหนี้
ไหทองคำไหปลดหนี้นะ
ที่สวดชุมนุมเทวดาอ่ะสาธุครับ
ขออัญเชิญเทวามหาราช ณ พื้นดินณอากาศทุกสถาน โปรดมาเป็นสักขีเป็นพยาน ประกอบการสร้างความดีบัดนี้เถิดกายวาจาจิตตังอหังวันทามิ กายวาจาจิตตังอหังวันทามิ กายวาจาจิตตังอหังวันทามิ สาธุเด้อดวงแก้วนาคาผู้ยิ่งใหญ่ เทวดาเบื้องใต้บาดาลผุ่นในลำแยง ลูกได้แต่งขันหาหลานได้แต่งขันหาผลไม้บายสี สิ่งดีๆได้หามา เทพนาคาลกวันเอิญ ขออัญเชิญปู่ย่าท่านเสด็จสู่แดนสถาน โปรดประทานความสุขความมั่งมีนำอยู่ บุญพลาสิได้สร้างบารมีอันยิ่งใหญ่ ประดับให้โลกหูกุศลแท่บ่เสื่อมคลาย สาธุเด้อองค์ปู่องค์ย่า นะครับดวงวิญญาณ ทุกดวงวิญญาณที่อยู่ตรงนี้ เทพารักษ์ที่อยู่ตรงนี้นำโดยท้าววิรูปักโข บารมีปู่เทพ บารมีนาคราชองค์ดำแสนริจันทรา พญานาคทั้งสี่ตระกูล มื้อนี้ ทีมงาน YouTube นำทีมโดยพี่นิวบ่าวฟองพองคนสุรินทร์ทีวี นะครับบ่าวทิดแก่น ความเสือ ตาอุสาวเพชรนะครับ แล้วก็เพชรผ้ารวย แล้วก็หลายๆช่องนะครับที่ปู่เทพจำได้แน่จำบ่ได้แน่ อ่ามาขอพึ่งพาอาศัยในปู่ในย่า มื้อนี้เป็นครั้งแรกที่ปู่จะได้จับ ไหทองคำไหปลดหนี้ ให้ เอฟ ซี ผู้ที่อยู่ทางบ้านอีพ่อแม่ผู้อยู่ทางบ้านได้ปลดหนี้ปลดสิน นะครับในงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้แม่นขอให้มาน ขอให้นำพี่นำน้องสายมูเตลู นะครับพี่น้องทั้งประเทศ ในเมื่อสิ่งนี้เมื่อสินได้อยู่ได้กินน้ำกัน ฉะนั้นก็ขออัญเชิญดวงวิญญาณปู่เด้อนะครับเตะใส่โยนใส่มือปู่ใด โยนใส่มือผมนะครับให้เลขนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เข้าสามโตเข้าสองโตแม่นๆเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปัจฉิมัสมิงทิสาภาเคสันตินาคามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะปัจฉิมัสมิงทิสาภาเคสันตินาคามหิติกาเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะปัจฉิมัสมิงทิสาภาเค สันตินาคามหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสาธุเด้อ
ครับ
อ่ะพร้อมแล้ว
ว่าพร้อมแล้วเราจะไปดูไห
เอาพร้อมพร้อม
พร้อมแล้วจะ
พร้อมแล้ว
บอกกล่าวแล้วบอกกล่าวปู
ได้ไป จกไหกัน ปู่เทพจะใช้ไหตัวนี้ออกเลขลาวจันทร์พุธศุกร์นะครับตลอดนะครับตัวนี้ นะครับ ให้ทั้งหมด เก้างวดเข่าเจ็ดงวดครับ ตรงๆ แต่คราวนี้ได้รับเกียรติจากพี่น้อง YouTube ช่องใหญ่อีสานใต้เฮา
ครับ
นะครับ อ่าให้ปู่เทพ ขอเลขรัฐบาลไทย
ครับ
ให้พี่ให้น้องทั้งประเทศ นะครับ ได้ปลดหนี้เปลืองสิน ไปพร้อมๆกัน
ครับ
ขอบคุณที่ไม่ทิ้งปู่เทพครับ ขอบคุณที่ให้แนวทางพี่น้องทั้งประเทศ ขอบคุณที่เป็นสื่อกลางให้นะครับ ที่ท่านเสียสละเวลา เสียค่าน้ำมันรถตามหาตัวเลขให้พี่ให้น้อง ให้พ่อแม่เฮาทั้งประเทศได้หมานได้โศกไปนำกัน ฉะนั้นเราอนุโมสาธุร่ำร่ำรวยๆไปพร้อมกันครับ
สาธุ
สาธุ
คนดีคนดีคนดี
เอาสองตัวก่อนนะครับ ปู
ขอสองตัว
ขอสองตัวก่อนครับ
ก่อนครับ สองตัวทีละ ลูกทีละลูกสั่นนะ
ใส่ผ้า
งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาเด้อปู
ครับ
นะครับ หากแมนบุญบารมีมี นะครับ ตรงนี้จะได้เกิดนะครับก็ขอให้เปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมี ถ้าพี่น้องเมื่อนี้เมื่อสินไปพร้อมๆกัน เอาตัวหนึ่งก่อนเนาะ
ครับ
เอาทั้งหมดกี่ตัว
สองตัวล่างก่อนสองตัวล่าง
สองตัวล่างก่อนเอาพร้อมกันเลยไหม
ทีละตัว
ตัวทีละตัว
เอาทีละตัวสาธุเด้อปูเตเสมือแน่ ครับ
อืมนะตัวแรก
ตัวแรก
หาเลยครับพี่น้อง
ห้ามาแล้วเลขห้ามา
ชูกัน
ชูก่อนช่วยเห็นทุกช่อง
ชูกันครับ เออห้าห้ามาแล้วครับ
โอเค
หามาแล้วครับ หามาแล้วพี่น้องหามาแล้วครับผมนี่
ห้า
มาแล้วครับ
ห้า
ห้าครับ
ชัดเจนครับ
ชัดเจน
ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สอง
สองตัวหมุนหนึ่งครั้งนะครับขายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เด้อปูเด้อเตะใส่มือเด้อปูเด้อ
จืด
บอถิ่มใส่ก่อนบอก
มันเหลือหลาย
ที่นั่นมีกี่ลูกครับเยอะไหม
ก็เหลือห้าอีกสองตัว
โอ้ไม่
ไม่ต้องใส่
ได้ได้ได้
โอเคก็ห้าสามตัว
ครับ
ลงไปสามชุดเลย
ได้ได้ ไม่ไม่ไม่ต้องลงเลยครับเอาไว้อย่างนี้แหละ
อ้าวอ้าวเอาเอาเอา
เอาปูเด้อปู
มืบ
ป้าบ
มืบเจ็ดบ่
เจ็ด
จับขึ้นมาค่อยๆเถอะ
ห้าเก้าครับ
เก้าครับ
ห้าเก้า
เก้า
อ่ะ
เก้า
ปู่เทพปู่เทพถือถือ
ห้าเก้า
ถือถือคู่เลยครับ
ถือ
คู่หนึ่งเลย
คู่
ยกขึ้นมา
ขึ้นเลย
โอเค
ห้าเก้า
ห้าไปไว้ฝั่งนี้ครับผมครับผมเก้าไปตรงนี้
ห้าเก้า
อ่ะดูทีละช่อง
โอเค อ่านี่นะครับสองตัวนะครับสองตัวนี่นะปู่เทพ
ช้าห้า
จับให้อ่าหมุนหมุนเบาเบาเบาๆทยอยมาครับทยอยมาเรื่อยๆนะอ่ะ
เก้า
ครับให้ทุกๆคน
ห้าเก้านะครับห้าเก้า
ทุกๆช่องได้ดู ห้าเก้าเด้อห้าเก้านะพี่น้องพี่น้องครับพี่น้อง
เลข สองตัวนะคะ
ห้าเก้านะครับห้าเก้าอ่ะ
เก้า
นะครับ ห้าเก้าเป็นที่เรียบร้อย
สองตัวห้าเก้า
อ่ะปู่เทพเอาลงไปแล้วก็จับสามตัวให้
ขอสามตัวทีนี้ครับ
นะอ่ะปู่เทพ
ขนลุกเลยไม่เคยขนลุกอย่างนี้มาก่อนห้าเก้า
ตัว
ขอสามตัว ขอทีละตัวเนาะ
ครับ
บ๊อบ
ที่จะออกรางวัลคือ
สามตัว
เก้า
เก้าอีกแล้วครับ
แล้ว
เป็นเก้าแล้วนะครับ
พี่ ตัวแร
เก้ามาอีกแล้ว
เก้ามาแล้วครับ
หลักหน่วยหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยเก้านะครับอ้าวหลักหน่วยเก้านะครับอ้าวหลักสิบจับต่อไปนะครับ
เก้า เก้า มาแล้วครับ เก้ายังนี่แหละครับโอเค
สาธุสาธุปูเด้อปูเด้อ
เก้า
ลูกแรก
เอาเอาให้มันหมาเอาให้ลูกหลานปัง
เลขสามตัวนะคะบันนี้สามตัว
ๆให้เขาลืมเลื่อนสถาน
หลักร้อยได้แล้วครับ
ไปทั่ว
หลักสิบ
เป็นเลข
หลักสิบ
ศูนย์ครับ
ศูนย์
ศูนย์ครับ
ศูนย์
เลขง่ามมีหลีเด้นี่
เลขงามเลขงาม
เก้าศูนย์
อืม
หลักสิบศูนย์
เก้าศูนย์
หลักสิบ
ครับศูนย์ครับ
ศูนย์
อ้าวหน้าพี่น้องพี่น้องพี่น้องถ่ายอีกจักโตหนึ่งหลักร้อย
หลักหน่วยครับ
อ้าว
เก้าศูนย์
จับหลักไหนก่อนเมื่อกี้
หลักสิบ
ร้อยครับ
หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย
อ่าทีนี้เหลือหลักหน่วยเนาะ
อ่าครับ
บับ
มาแล้วครับ
อย่าบอกว่า
ศูนย์
เก้าศูนย์หก
หก
อันนี้ได้หก
เก้า
หกเป็นเก่าได้นะครับ
ค่ะหก
เก้าศูนย์หก
หกเก้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์เก้าหกศูนย์หกอ้าว
ครับ
ตามนี้นะครับตามนี้นะ
ครับ
พิมพ์พิมพ์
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 ลงพิมพ์
ใส่เลยครับ
เก้าเก้าศูนย์หกหกศูนย์
เก้าศูนย์หก
ศูนย์หกเก้าศูนย์หก
ล่าง
อ่ะก่อนสิพิมพ์แล้ว
สิพิมพ์แล้วเรา
โอ้เราความฟงความฝันอีหยังมีบ่ครับ
ก็ก่อนที่ช่องใหญ่ ๆ พี่น้องเขาจะมานะครับ ก่อนที่แอดหลายๆช่องจะมา
ครับ ครับ
ฝันว่าเจ้าคุณบุญนายมามาที่ที่สถานปู่เทพ
อืม
นะครับปู่เทพก็ยังนั่งคิดอยู่ว่าใครจะมาหาเรา ไม่คิดว่า YouTube นะครับ ช่องใหญ่ ๆ จะมาไวป่านนี้นะครับนะครับ จริงๆแล้ว มือเศร้างูมันก็ขึ้นเทิงหัวรถน้ำ
อืม
นะครับเทิงหัวรถผมนะครับ ฉะนั้นเลขหัวรถผมก็คือหาเก่าอยู่แล้วนะครับ
ตรงกันเป๊ะ
ครับตรงกันเป๊ะบ่คิดว่าเลขมันสิมันตรงกันในใจว่าสิปล่อยหาเก่าอยู่แล้วนะครับ ในความรู้สึกผมนะครับ ในเมื่อมาอย่างนี้แล้วก็ขอให้พี่น้อง ที่เบิ่งในแฟนเพจตาอุ
ครับ
อายพองพอง พี่นิวคนสุรินทร์ไทยแลนด์ คนสุรินทร์ทีวีบ่าวติแกนสาวเพชรความเสือละกะนาคีแม่นบ่
นักขี้หน่อย
นาคีหน่อย
นาคีหน่อย
ครับ
หน่อย
ครับ จังใดกะ ที่มาติดตามปู่เทพมื้อนี้กะสินำพี่นำน้องทั้งประเทศปลดหนี้ปลดสินนะครับ ไปพร้อมๆกันทั้งประเทศ
ครับ
อ่ะชู
นะ
อ่ะเขียน
นี่ เลข
เขียนให้ดูชัด
จับได้ก็คือตัวนี้แหละ ชัดเจนแล้ว
พิมพ์จากลงพิมพ์บาวที่แกนสตึกครับ
ครับลงพิมพ์ใหญ่
ครับลงพิมพ์ใหญ่ชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนจะบะเชงเลย
ตามไปจังน้อยครับผมเออมันจะบ่ได้บังหน้าปูครับ
ครับ
โอเคครับ
สานะครับ
โยกไปเลยครับผม
ๆแค่นี้นะครับ
พี่ เนียว
ได้เลย
ชัดเจนครับผม
ลุงพอง
เก้าเก้า
บ่าวอู้
ชัดเจนครับ
ครับ
ห้าเก้า
เป็นแนวทาง
หกศูนย์เก้า
แคปไปเลยนะครับ
ปู่เทพบอกปู่ให้อยู่ให้แน่
ครับสาธุเด้อปูทาวิรูปักโขนาคราชทั้งสี่ตระกูลนำทีมโดยองค์ดำแสนตดีจันทราที่ดูแลปกปักรักษาทิพสถานอ่าปูเทพแห่งนี้
ครับ
มื้อนี้พี่น้อง YouTube ทุกช่องนะครับมาหาตัวเลขมาหาแนวทางมาหาให้พี่ให้น้องปลดหนี้ปลดสิน
ครับ
พาพี่พาน้องลำลำรวยๆในงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดซื้อหยังก็ได้ครับห้าเก้าแล้วก็หกศูนย์เก้านะครับ
ครับ ครับ
ฉะนั้นพี่น้องก็ขอให้เง่งๆเนาะ
ครับผม
ลำลำรวยๆขอบคุณทุกท่านครับที่มาให้แนวทาง
ครับขอบคุณ ครับ ขอบคุณปู่ครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปังๆครับผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม